สวัสดีครับ ผมอัน JR Variety นะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสูตรswitch นะครับ เป็นตัวแทนของสูตร if นั่นเองนะฮะสำหรับคนที่ไม่ถนัดใช้ if เพราะว่ามันอาจจะมีเงื่อนไขเยอะ เราจะต้องใช้ if ซ้อน if ซ้อน if แล้วก็ปิดวงเล็บให้มันเท่ากับตัว if ที่เราเพิ่มขึ้นมาอะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้ switch เนี่ยมันจะมาช่วยเราในการที่จะเขียนสูตรให้แบบแม่นขึ้นนะฮะกระชับขึ้นนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรามีข้อมูลของพนักงานอยู่แบบนี้นะ อันนี้เป็นรายชื่อพนักงานนะครับแล้วก็สมมติว่าเราจะตัดเกรดในการให้โบนัสสิ้นปีนะฮะเกรดที่เขาได้ก็คือประมาณนี้ แล้วเราก็จะบอกเขาว่าถ้าได้ 5 เราจะให้อะไร 4 เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะมาทำไว้ action ไว้ตรงนี้นะครับ โดยเราจะใส่สูตรกันนะ ทีนี้ ถ้าสมมติว่า 5 เนี่ยเราจะให้โบนัสนะครับ แล้วก็ 4 เนี่ยเราจะไม่ให้ก็คือจะให้ได้แค่ award นะครับเป็นใบ ประกาศเกียรติคุณเลยอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็อัน3เนี่ยคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ส่วน 2 ก็คืออาจจะต้องมีการประชุมนะครับ ผล performance เนี่ยอาจจะต่ำแล้วนะครับ แล้วก็1เนี่ยคือ critical ก็คืออาจจะวิกฤตแล้วนะครับ อาจจะมีการไล่ออกหรืออะไรเงี้ยนะฮะ ก็ว่ากันไป แต่2เนี่ยอาจจะแบบไปคุย meeting นะครับ แล้วก็ยังสามารถกลับคืนเข้ามาเป็นเลข 3 ได้อะไรประมาณนี้นะ สมมุตินะครับ ทีนี้ ถ้าโดยปกติทั่วไปเราอาจจะใช้สูตร if กันอยู่นะฮะ ก็อาจจะเพียงการใช้สูตรเท่ากับ if นะฮะ ถ้าเกรดเนี้ยนะครับเท่ากับมากกว่าหรือเท่ากับนะฮะ5นะครับ แล้ว value นะครับจะเป็นอะไรนะครับ สมมุติว่าเราจะให้เป็นโบนัสนะครับ ใครที่ได้ 5 เราก็คือจะให้โบนัสแบบนี้นะฮะ แล้วถ้า value if false ล่ะนะครับ อันนี้เราจะยังไม่ใช้นะครับ false นะ ตรงนี้เราจะใส่ if ซ้อนเข้ามานะถ้าเป็นปกติมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนาะ มันจะซ้อนไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือถ้าเกรดตัวนี้เนี่ยมากกว่า หรือเท่ากับ 4 นะครับ เราก็จะบอกว่าให้เป็น award นะครับใบประกาศนะครับ เกียรติคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ซ้อน if เข้ามาอีกนะฮะถ้า if นะฮะ ถ้าเกรดตัวนี้เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ 3 นะครับ เราจะทำยังไง อันนี้อาจจะเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อาจจะใส่ว่าเป็น nothing นะฮะ แล้วก็ซ้อน if เข้ามาอีกนะฮะ ถ้าเกรดตรงนี้เนี่ยมันมากกว่าหรือเท่ากับ 2 อันนี้อาจจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เราก็อาจจะบอกว่า meeting นะครับ เพื่อให้เขากลับมาอยู่เลข3นะฮะ ให้อยู่ใน base ทั่วไปปกติทั่วไปนะฮะ แล้วก็ซ้อน if เพิ่มอีกนะฮะ ถ้าเกรดตัวนี้มากกว่าหรือเท่ากับ 1 นะครับ ถ้ามันเป็นจริงก็คือจะบอกว่าอันนี้เป็น critical แล้วนะครับ critical แบบนี้นะครับ ถ้านอกเหนือจากนี้ก็ให้ใส่มาเป็นว่า not applicable นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บเนี่ย1 2 3 4 5ต้องปิดให้ครบนะฮะ แบบนี้มันถึงจะได้นะครับ ทีนี้มาดูสูตรนะว่าสูตรมันยาวขนาดนี้นะครับ แล้วมันก็ต้องซ้อน if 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 ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็จะบางคนอาจจะสับสนงงงวยได้นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาใช้ switch นะครับ เราจะพิมพ์ switch เข้ามาแบบนี้เลยนะครับ expression ก็คือเกรดตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็คือ C 4 เนาะ แล้วก็ value นะครับ ถ้ามันเป็นเลข5เงี้ยเราพิมพ์แบบนี้ไปได้เลยนะ comma result ก็คือโบนัสแบบนี้ไปเลยนะฮะ แล้ว ต่อมาถ้ามันเป็นเลข4นะครับก็คอมมาแบบนี้เลยนะ ก็คือ award เราจะให้ award เนาะต่อมาถ้ามันเป็นเลข 3 ล่ะนะครับ เราก็จะบอกว่า nothing ถ้ามันเป็นเลข 2 ล่ะ เราก็จะบอกว่า meeting แล้วถ้ามันเป็นเลข 1 ล่ะเลข1นะฮะเราก็จะบอกว่า critical แล้วแบบนี้นะครับ ถ้านอกเหนือจากนี้ก็จะเป็น not applicable นะครับแล้วก็ปิดวงเล็บแค่อันเดียว เห็นไหมฮะ แบบนี้เลยนะครับ สั้นๆ ง่ายๆ มาดูสูตร เห็นไหมฮะ มันจะสั้นกว่ากันเยอะเลยนะครับ แล้วเราไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องวงเล็บนะครับ เราก็สามารถลากสูตรออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ สมมุติอันนี้เป็น3ก็จะเป็น nothing อันนี้เป็น 2 ก็จะเป็น meeting อันนี้เป็น 1 ก็จะเป็น critical ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแทนของ if นะ ถ้าใครไม่ถนัดก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับ หรือถ้ายังใครที่ถนัด if เหมือนเดิมก็แล้วแต่จะใช้นะครับ ต่อมามาดูตัวอย่างที่ 2 กันนะครับ สมมติว่าเรามีนะครับข้อมูลเดิมนะเป็นชื่อพนักงานนะครับอยู่ประเทศอะไรนะครับ อันนี้คือเพิ่มเติมขึ้นมานะ แล้วก็มีเงินเดือนเท่านี้นะครับ ทีนี้เราต้องการจะตัดเกรดโบนัส อันนี้ลบไปก่อนนะครับ โดยว่า criteria ของเราเนี่ยในการให้โบนัสเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครอยู่ประเทศไหนให้ตาม rate นี้นะครับ เช่นไทยแลนด์ให้ fix 10,000นะครับ เมียนมาให้ 20%ของเงินเดือน สิงคโปร์ให้ fix 8,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีเนี้ยเราก็ต้องมาดูว่าแต่ละคนอยู่ประเทศไหนนะครับ แล้วเราจะให้โบนัสเท่าไหร่นั่นเองนะครับ มายกตัวอย่างการใช้สูตร if กันก่อนนะครับ เราก็จะบอกว่าถ้าประเทศที่เขาอยู่ตรงนี้เนี่ยเท่ากับนะฮะ มาเริ่มต้น criteria แรกกันก่อนเลยก็คือ Thailand นะฮะ ถ้าเท่ากับ Thailand ทำยังไงต่อ Thailand ก็คือ fix 10,000 เนาะ ก็คือ1 10 100พันหมื่นก็ใส่ไปเลยแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะซ้อน if เข้ามาอีกนะครับ ถ้าประเทศที่เขาอยู่ตรงนี้เท่ากับเมียนมา MYANMAR ถ้าเท่ากับเมียนมาทำยังไง ก็คือ 20% ของ salary นั่นเองนะครับ ก็คือ 20% คูณด้วย salary ตรงนี้นั่นเองนะฮะ ต่อมาซ้อน if เข้ามาอีกนะครับ ถ้าประเทศที่เขาอยู่ตรงนี้เท่ากับสิงคโปร์ทำยังไงต่อสิงคโปร์ fix 8,000 นะครับ ก็พิมพ์ไปเลย 8,000 นะครับ ต่อมา if นะครับซ้อนเข้ามาอีก ถ้าประเทศที่เขาอยู่ตรงนี้เท่ากับมาเลเซีย มาเลเซียนะฮะ ถ้ามันเป็นจริงล่ะนะครับ ก็ให้คูณด้วย 22%นะ คูณกับเงินเดือนนะแบบนี้นะครับ ทีนี้มันหมดแล้วเนาะ ถึงมาเลเซียแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ปิดวงเล็บนะ เราก็ต้องปิด 1 2 3 4 นะครับ เพื่อให้มันครบหมดเนาะ แล้วก็ค่อย enter นะครับ อันนี้ก็จะเป็น if เนาะ ลองมาดูว่าสูตรยาวแค่ไหนนะครับ เท่ากับ formula text อ่ะแล้วก็เซลล์นี้นะครับอ่ะประมาณนี้นะฮะนี่คือการใช้สูตร if นะฮะทีนี้ถ้าเราใช้ switch ล่ะจะเป็นยังไงนะครับ switch มันก็จะเป็นแบบนี้นะ expression ก็คือประเทศที่เขาอยู่นั่นเองนะฮะแล้วถ้ามันตรงกับ value 1 ก็คืออะไร Thailand นะฮะผลก็คืออะไร Thailand ก็คือเราจะบอกว่า fix 10,000 แบบนี้ไปเลยนะครับ แล้ว value 2 ล่ะก็คือเมียนมาแบบนี้เลยนะฮะเราจะพิมพ์ไปได้เลยนะครับ ถ้าเป็นเมียนมาก็คือ 20%คูณด้วย salary ตรงนี้นะครับ แล้วต่อมาอันที่ 3 ก็คือสิงคโปร์อ่ะสิงคโปร์ทำยังไง สิงคโปร์ก็คือ fix 8,000 แบบนี้นะฮะ ต่อมาถ้าเป็นมาเลเซียล่ะ มาเลเซียทำยังไง 22%คูณด้วย salary นะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บแค่วงเล็บเดียวได้เลยนะ แล้วก็ enter นะครับ มาดูกันนะ อ่ะ เนี่ยมันจะสั้นกว่าแล้วมันก็คือจะพิมพ์ง่ายกว่า เข้าใจง่ายกว่า มันจะไวกว่านั่นเองนะฮะ อันนี้ก็คือข้อดีของการใช้สวิตช์นั่นเองนะฮะ แล้วเราสามารถลากสุดลงมาได้เลยนะครับ อ่ะ สมมุติว่าตรงนี้ คนนี้นะเขาสมศรีอยู่ไทยแลนด์นะครับ ก็คือ fix โบนัสไปเลยก็คือ 10,000 บาทนั่นเองนะฮะ สิงคโปร์ก็ fix 8,000 นะครับ ข้อมูลก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็แล้วแต่ว่าใครถนัดยังไงก็เลือกใช้กันให้เหมาะสมตามความต้องการ แล้วก็ความถนัดของตัวเองก็แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ